พลเมืองชาวเน็ตอเมริกันในยุคปลาย 90 เคยขนานนามเพลง KissMe เอาไว้นะคะว่าเป็นเพลงชาติของงานพรอมแห่งยุคค่ะ และในวันนี้ The People จะมาบอกเล่าเรื่องราวของเพลง KissMe จากวง SixpenceNoneTheRicher ค่ะ เพลง KissMe จากตู้เสื้อผ้านาเนียสู่เพลงแห่งแลนด์มาร์คยุค 90 by มณีเนตร วรชนะนันท์
Kiss me out of the bearded barley.
ถ้าเป็นวัยรุ่นในยุคปลาย 90 นะคะ น่าจะคุ้นเคยกันดีกับเพลง KissMe จากวง SixpenceNoneTheRicher ค่ะ วง SixpenceNoneTheRicher นะคะ มีสมาชิกทั้งหมด 3 คนค่ะ นั่นก็คือ TJ Bailing Lee Nash นะคะ แล้วก็ Matt Slocum ค่ะ ทั้ง 3 คนดูจะชื่นชอบผลงานการเขียนของ C.S. Lewis เป็นอย่างมากเลยนะคะ C.S. Lewis เป็นเจ้าของผลงานการประพันธ์นวนิยายแฟนตาซีเรื่องตำนานแห่งนาเนียค่ะ ผลงานของ C.S. Lewis ที่ทั้ง 3 คนดูจะชื่นชอบเป็นพิเศษน่าจะเป็นเรื่อง Mere Christianity นะคะ มีเนื้อหาอยู่ท่อนหนึ่งในเรื่อง Mere Christianity ค่ะ ที่พูดถึงความสัมพันธ์ของลูกชายแล้วก็คุณพ่อไว้นะคะ โดยคุณพ่อได้ให้เงินเป็นจำนวน 6 เพนีกับลูกชายเพื่อไปซื้อของค่ะ ปรากฏว่าลูกชายก็เอาเงิน 6 เพนีนั้นเนี่ยไปซื้อของขวัญแล้วก็เอาของขวัญกลับมามอบให้คุณพ่อ เมื่อคุณพ่อมองดูของขวัญที่ลูกชายเอากลับมามอบให้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่เราไม่ได้กำไรอะไรเลยนี่นาจากการลงทุนให้เงิน 6 เพนีกับลูกชายเพื่อไปซื้อของ ตรงนี้เองค่ะสมาชิกของวงเขาก็เลยร่วมกันตีความนะคะว่าของขวัญอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้รับจากพระเจ้า เราควรจะใช้มันอย่างถ่อมตนแล้วก็เห็นคุณค่ามากที่สุด เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วของขวัญจะกลับคืนมาสู่เราในมูลค่าเท่าเดิมกับที่พระองค์อยากจะมอบให้กับเราไว้ค่ะ ทั้ง 3 คนนะคะก็เลยตกลงใจกันว่างั้นเราใช้ชื่อนี้แหละเป็นชื่อวงเลยละกัน ก็คือชื่อวง SixpenceNoneTheRicher นะคะ
Beneath the milky twilight, lead me.
ว่ากันด้วยเรื่องเพลง KissMe กันบ้างนะคะ จริงๆ แล้วเพลง KissMe เนี่ยว่ากันไปแล้วก็คือเปิดตัวมาแบบเงียบๆนะคะ ในปลายปี 1997 ค่ะ คือไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่ 1 ปีต่อจากนั้นค่ะ ในปลายปี 1998 เพลงนี้ได้ถูกนำไปประกอบซีรีส์อเมริกันนะคะ เรื่อง Dawson Creek ค่ะทำให้เพลง KissMe ก็น่าจะเป็นที่รู้จักในหมู่วัยรุ่นอเมริกันมากขึ้นนะคะ และในต้นปี 1999 ค่ะ เวลาของเพลง KissMe ก็มาถึง เพลง KissMe ได้ถูกนำไปประกอบในภาพยนตร์เรื่อง She's All That นะคะ ภาพยนตร์เรื่อง She's All That นะคะ ก็เป็นภาพยนตร์รอมคอมอเมริกันวัยรุ่นวุ่นรักค่ะ นำแสดงโดย Freddie Prinze Jr. นะคะ แล้วก็ Rachael Leigh Cook ค่ะ จากนั้นเองก็เลยเกิดปรากฏการณ์หนังส่งเพลงแล้วเพลงก็ส่งหนังด้วยนะคะ ปรากฏว่าหนังเรื่อง She's All That เนี่ยก็ทำรายได้ไปมากกว่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลก จากทุนสร้างเพียงแค่ 10 ล้านเหรียญเท่านั้นนะคะ ส่วนเพลง KissMe ค่ะ จากตอนแรกที่บอกว่าเปิดตัวไปแบบไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะคะ ในปลายปี 1997 เมื่อได้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง She's All That แล้ว เพลง KissMe กลับมาดังแล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเข้าไปอยู่ในชาร์ตบิลบอร์ดได้ค่ะ เข้าไปอยู่ในบิลบอร์ดชาร์ตได้เนี่ยนานสูงสุดถึง 56 สัปดาห์ และอันดับสูงสุดที่เพลง KissMe ไปถึงคืออันดับที่ 2 ในบิลบอร์ดชาร์ตเลยนะคะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เพลง KissMe ได้ถูกนำไปประกอบทั้งภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ต่างๆ อีกมากมาย ตัวอย่างเช่น How to Lose a Guy in 10 Days หรือว่าซีรีส์ของ Netflix ค่ะ เรื่อง You นะคะในซีซั่น2 ก็มีการนำเอาเพลง KissMe เนี่ยไปประกอบด้วยค่ะ หรืออย่างซูเปอร์สตาร์สาวอย่าง Taylor Swift นะคะ เธอเคยให้สัมภาษณ์กับ Vogue ไว้ค่ะว่า เพลงแรกที่เธอใช้ในการหัดเล่นกีตาร์ก็เพลงนี้แหละค่ะ KissMe และนี่คือเรื่องราวของเพลง KissMe จากวง SixpenceNoneTheRicher ค่ะ ฝากติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรี People Music ได้นะคะ ในทุกแพลตฟอร์มของ The People ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ